ในสมัยของประธานาธิบดีกูบันกูลีนั้น รัฐบาลได้ออกกฎหมายห้ามรถสีดำ และไอ้รถสีดำที่ห้ามกันเนี่ยคือไม่ได้แค่ห้ามขับขี่ออกไปนอกถนนนะคะ แต่ห้ามมีไว้ใช้งาน และรถทุกคันนั้นจะต้องเป็นสีขาว เนื่องจากในสมัยของประธานาธิบดีกูบันกูลีนั้น ในปี สองพันสิบแปด เขาเป็นผู้นำที่ขึ้นชื่อว่ามีความเชื่อทางโชคลางมากๆ และโดยความชอบส่วนตัวของเขานั้นที่ส่งผลต่อนโยบายของรัฐบาล และประธานาธิบดีเนี่ยคือเขาเชื่อว่าสีขาวนี้เป็นสีที่มงคล และเป็นสีแห่งโชคลาภ ส่งผลให้เจริญรุ่งเรือง รัฐบาลจึงผลักดันให้ใช้รถสีขาวหรือใช้สีอ่อนแทนรถสีดำ และนโยบายนี้ยังส่งเสริมภาพลักษณ์ให้กับเมืองหลวง ในกรุงอาชักกบัต เมืองหลวงของประเทศเติร์กเมนิสถาน ที่เต็มไปด้วยอาคารสีขาวและรูปปั้นสีทอง เท่านั้นยังไม่พอนะคะ นโยบายนี้มีผลบังคับใช้ให้กับเจ้าของรถที่เป็นรถสีดำจะต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวหรือสีขาวอ่อน คือว่าง่ายๆเจ้าของรถจะต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการทำสีรถใหม่ และไอ้นโยบายที่สิ้นเปลืองแบบนี้นะคะ มันสะท้อนให้เห็นถึงรูปแบบการปกครองแบบเผด็จการ ที่มักจะใช้ความเชื่อและรสนิยมของตัวผู้นำเองนั้น เป็นเหตุผลในการออกกฎหมาย ที่ตัวเองชอบเพียงเท่านั้น